มาจ้าเพื่อนๆวันนี้จะพามาเก็บผักติ้วนะคะ เก็บผักติ้วไปแกงเห็ด นะ วันนั้นเดินมาเจอพอดีเลยนี่กำลังอ้อๆกำลังสวยนี่คือผักติ้วนะคะผักติ้วฝรั่ง รสชาติก็ เปรี้ยวๆเนาะเปรี้ยวๆเหมือนผักติ้ว บ้านเรานั่นแหละ นะ นี่ มีคนบอกว่าให้ถ่ายให้ดูใกล้ๆหน่อยนี่โอ้ยลม เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวจะพาไปแกง แกงเห็ดแกงเห็ด <laughs> แช่เห็ดไว้เยอะแช่เห็ดไว้เยอะดีนะปีนี้ได้อยู่กินเห็ด นี่นะคะ อันนี้มันยังไม่ขึ้นมานะมันยังไม่มีหัวขึ้นมาเก็บยากนี่มันจะมี มีแต่ใบ เดี๋ยวไปหาดูที่อื่นมีอีกเยอะ เก็บเอายังไงมันง่ายนี่หักเอาแต่ยอดไง นี่อันนี้อยู่ในร่ม เห็นไหม ดูให้ดีๆดูให้ชัดๆนะคะ นี่คือผักติ้วนะคะเพื่อนๆ วันนั้น <laughs> วันนั้นฝรั่งในหมู่บ้าน <laughs> เขาให้ยายขุดไปให้เขา เขาไปปลูก เนาะ เหมือนคนอยู่ในเมืองก็ไม่มีอะไรเนาะเพื่อนๆเอาไปปลูกในสวน ฝรั่งเขาทำอะไรกินยายลืมถาม น่าจะเอาไปใส่สลัดเพื่อนๆ เขาไม่รู้จักแกงจากอะไรแบบเราหรอกคิดว่าเอาไปใส่สลัด เพื่อนยายนั่นแหละ เพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้าน อันนี้มันยังไม่ขึ้นยังไม่มียอดมีแต่ใบไม่ไม่อยากได้อยากได้ยอดมันเก็บง่ายดี ยังไม่โตเนาะเพื่อนๆอากาศเพิ่งจะร้อนเอง <laughs> อากาศเพิ่งจะร้อนได้ไม่นานนี่เอง เดี๋ยวมันโตก็กินไม่ทัน เหมือนฟันสิงโตนั่นแหละ โอ้ยยิ่งเก็บยิ่งเจอสวยๆยิ่งเก็บยิ่งเจอสวยๆเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ออกดอกแล้วเพื่อนๆนี่มันไม่สวยเนาะเห็นไหมเล็กๆก็ออกดอกแล้ว ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปแกงกันนะ นะคะเพื่อนๆล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นะ ลูกโดด อันนี้ก็ ข่ากับตะไคร้ ต้มลงไปแล้วก็ใส่รสดีไปหน่อยนึง ลูกโดดใหญ่ใส่ไปเลยลูกโดดแช่แข็ง นี่ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะเอาเห็ดลงไปใส่จะไม่ตำน้ำพริกใส่อีกนะเพราะว่าเดี๋ยวยายจะใส่เจียวบองไปมันก็เผ็ดแล้วแล้วใส่ลูกโดดไปไม่มีอะไรมากแกงเห็ด แกงแบบบ้านๆนี่มะเขือเทศก็จะใส่ลงไปแช่แข็ง มะเขือเทศแช่แข็งนะคะ หมดแล้ว ง่ายๆสไตล์ยายตะ ใส่เข้าไป สดน้ำร้อนๆปรุงรสทีนี้ ปรุงรสก็ใส่ปลาร้าใส่ผงนัวก็แซ่บ แกงแบบบ้านๆนะคะ ใส่ข้าวคั่วไปหน่อยก็ได้ถ้าชอบถ้าไม่ชอบถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เอาอะไรมากมายจ้ะนี่ได้แล้ว เดี๋ยวจะพาสดร้อนๆเดี๋ยวนี้เลย ใส่แจ่วบองหน่อยนึง โอ้ยเนี่ยต้องทำอะไรก็ไม่ถนัดใส่ถุงมือเพื่อนๆอุตส่าห์ว่า มันแห้งแล้วไม่ใส่ถุงมือ ไปเก็บไปเก็บไอ้นั่น ไปเก็บ กระเทียมป่าโดนไม้ทิ่ม ตรงแผลเลยโอ้ยเลือดไหลเลยเพื่อนๆเอ้ย แผลทิ่มตรง มือยายนะที่เป็นแผลนะไอ้ไม้ทิ่มตรงเป็นแผล ทีนี้ก็ปรุงรสเอานะคะใส่เจลบองเข้าไปถ้ามันไม่นัวก็เดี๋ยวค่อยใส่ปลาร้าเติม น้ำปลาไปหน่อย ผงนัวนิดนึง นี่ ว่าจะไปดูไข่มดแดงมาลองแกงไอ้นั่นดูหน่อยกระเทียมป่ายังไม่ได้ไปดูชิมรสก่อนนะ อืม ยัง ขาดเค็มหน่อยอย่าใส่เกลือเอา ต้องใส่น้ำปลาเยอะแล้ว อืม เสร็จ นี่นะคะเพื่อนๆมั่วไม่มีใครเหมือนอีกแล้วนะคะมั่วไม่มีใครเหมือน คนอื่นตอนเสร็จเขาใส่ใบแมงลักใบอะไร ใบแมงลักไม่มีไม่เป็นไรนะคะนี่กระเทียมป่าลงไป แซ่บคือเกา ไม่เคยแกงหรอกแต่ก็มั่วเอา <laughs> ไม่เคยแกงหรอกแต่ก็มั่วเอานะ เห็นเปล่า ใครจะมั่วเท่ายายแกงกินเองเอาอะไรมากมาย นี่ ไม่ต้องใส่ใบอีตูนะคะใส่กระเทียมป่าเอา เดือดพรุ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 ด ไปทีนี้ เดี๋ยวจะไปตักข้าวร้อนๆเดี๋ยวไปชิมกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเสร็จแล้วมากินกันเพื่อนๆแกงเห็ด <laughs> แกงเห็ดใส่ กระเทียมป่า กระเทียมป่าผักป่ามาเด้อมาเด้อหิวข้าวแล้วเพื่อนๆสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามามาเพื่อนๆกินให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ สดน้ำร้อนๆ เปลี่ยนเสื้อใหม่เสื้อเก่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเสื้อเก่า <laughs> ไม่ต้องเรื่องมากแกงแบบง่ายๆก็เป็นแกงเห็ด มันก็แกงเห็ดอะไรมันก็หอมมันแกงเห็ดมันก็อร่อยมันแกงเห็ดเอาเพื่อนๆนี่กินกระเทียมปลาก่อน เดี๋ยวยายจะ หวังว่าคงมีไข่มดแดงอีกนะ น่าจะอร่อยอยู่นะ น่าจะคล้ายๆผักผักหวานนะกระเทียมป่า อู้อร่อยเพื่อนๆมีลูกโดดด้วย กระเทียมป่าแกงก็อร่อยเนาะ ผัดมันเหนียว ยายว่ามาแกงอร่อยกว่าเนี่ยแกงแบบแกง รวมๆอย่างเงี้ยอืม เอามาแกงอ่อมแกงอร่อยอร่อยอยู่เนาะ ผัดมันจะเหนียวไป อืม เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวตอนเย็นยายจะมาล้างมาใส่อีก ใส่มาได้นิดเดียวเอง เมื่อกี้ยายรีบล้างหน่อย ลืมคิดไงก็แค่เพิ่งคิดได้เพิ่งคิดได้ว่าเอากระเทียมปลามาใส่ พอเอามาใส่แล้วห้ยมันอร่อยนี่นา <laughs> กินให้ดูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไปละ เจ้าที่มา นก
Den Mist machen, dann passiert auch nichts.
ไปเล่นโทรศัพท์เขา ไปแปลเป็นภาษาไทย ลืม ลืมกลับไปที่เยอรมัน เจ้าของเข้ามาเปิดดูมันเป็นไทย <laughs> ไปไปแค่นี้ละ คิดถึงคิดถึง อันนี้แค่ชิมให้ดูอร่อยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเติมอีก ไปตักเอากระเทียมป่ามากินก่อน เดี๋ยวค่อย ล้างใส่อีกตอนเย็น เวลาอุ่น ลองแกงใส่ดูเด้อ อร่อย บ๊ายบาย